กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cookie Run Kingdom ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของท็อปปิ้งนะครับ แต่ก่อนจะอธิบายในส่วนของท็อปปิ้งต้องขอแจ้งเรื่องหนึ่งก่อนว่าตอนนี้ ไอ ดี หลักที่ผมเล่นอยู่มันเกิดปัญหาอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน อยู่ดีๆก็เข้าไม่ได้นะครับผมกลายเป็นว่าตอนนี้ผมก็เลยต้องมาอ่าสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับผมและมาอธิบายชั่วคราวก่อนละกันนะ ต้องขออภัยในส่วนของความไม่สะดวกด้วยนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับผมเราขอพูดในส่วนของตัว Epic ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าตัว Epic แต่ละตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่าส่งผลต่อปาร์ตี้มากๆนะครับผมและก็ยอมรับว่ามี Epic มันย่อมดีกว่านะอ่ะโอเคครับ ในส่วนนี้นะครับผมเราขอพูดในส่วนของคุกกี้ตัวแรกเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นตัวซอสพริกครับผม ตัวซอสพริกครับผมจะเป็นตัวที่ได้มาฟรีๆนะครับผมตอนต้นนะ ความน่าสนใจของซอสพริกครับผมเรามาดูความสามารถของเขาดีกว่านะว่าเขาต้องใส่อะไรครับอ่าเมื่อโจมตีต่อเนื่อง สี่ ครั้งครับผมและครั้งสุดท้ายจะเกิด critical ซอสพริกอันแสนร้อนแรงคือเอาง่ายๆคือตัวซอสพริกเนี่ยคือจะอัดนะครับผมและครั้งสุดท้ายจะอัดเป็นสายคินะครับดังนั้นเนี่ยตัวซอสพริกเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะก็คือสายโจมตีครับผมสามารถใส่เต็มที่ได้เลยนะครับโจมตี ห้า ได้เลยนะเพราะว่าตัวซอสพริกคือ damage ที่หนักจริงๆนะครับอ่ะอันนี้คือในส่วนของซอสพริกนะครับอัดไปเลยได้ครับผมโจมตี ห้า ช่องนะครับผมใส่ได้เลยนะโจมตีเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เนี่ยสามช่องเราจะได้โบนัสเซตมาด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดใส่ห้าเนี่ยโบนัสจะเซตแรงสุดเลยนะดังนั้นใส่ห้าเซตครับผมใส่ห้าช่องดีสุดครับ ต่อมาครับผมในส่วนของข้าวไรครับ ข้าวไรเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่อย่างแรกคือโจมตีตัวที่มีพลังชีวิตต่ำสุดครับผมและก็เพิ่ม speed ให้กับตัวเองนะครับผมเป็นเวลาเจ็ดวิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยตัวของข้าวไรต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับผมที่ใส่อ่าท็อปปิ้งครับผมเป็นสายโจมตีได้เลยนะเพราะว่าอย่างแรกคือเพิ่ม speed ครับและก็โจมตีนะครับผมถ้าเกิด skill ตอนแรกก็คือโจมตี target ที่น้อยคือโดน damage ตัวที่เลือดน้อยสุดคือเอาให้ตายไปก่อนพอตายเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะเพิ่มโจมตีเพิ่ม speed ทำให้เราสามารถจะส่งผลต่อเนื่องได้ดังนั้นเข้าไลน์ครับผมเป็นอีกท็อปปิ้งครับผมที่ใส่โจมตีห้าช่องได้เลยนะครับ หลังจากตัวของข้าวไรนะครับผมตัวนี้ก็คือเอเพโซนะครับผมตัวเอเพโซนะต้องบอกเลยว่าใส่ท็อปปิ้งครับผมเป็นสายโจมตีสามช่องแล้วก็ cooldown สองช่องทำไมถึงใส่เป็นเซตนี้คือหลักๆแล้วเราต้องการให้ skill ของตัวของเอเพโซทำงานบ่อยๆนะครับแล้วก็ ใส่สามเนี่ยคือเราต้องการเพิ่มโจมตีนะครับ นะเพื่อจะให้ในส่วนของ damage ที่รุนแรงสามารถเอเพโซสามารถใส่คีได้ไหมคือคำตอบคือใส่ได้นะ เอเพโซเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่มีอัตรา critical ที่ถือว่าค่อนข้างจะสูงเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถใส่ critical ได้ครับผมและก็ใส่เป็นเซต critical ได้เช่นเดียวกัน นะดีทั้งคู่ครับผมหลักๆแล้วเนี่ยก็คือพยายามใส่ครับผมถ้าใส่โจมตีก็ใส่โจมตีสามไปเลยนะครับผมแล้วก็ cooldown สองนะเพื่อให้ damage ที่รุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องนะครับสำหรับเอเพโซนะตัวถัดมานะครับผมตัวของมาร์คแลนนะครับมาร์คแลนเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมมันก็มีค่อนข้างจะรูปแบบการเล่นหลายแบบนะครับโดยมาร์คแลนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือ มันจะเป็นแท้งนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าเอาเป็นแท้งนะดังนั้นก็คือจะใส่ในส่วนของการที่เพิ่มป้องกันนะครับผมเพิ่มป้องกันลด damage ตรงส่วนนี้นะสามารถใส่ได้นะครับอ่าคือเอาง่ายๆคือมาร์คแลนด์อ่ะหลักๆคือเป็นแท้งและแค่อยู่ให้เผยอยู่เฉยๆให้ออก skill ครับผมเพราะว่าการโจมตีของมาร์คแลนด์หนึ่งทีเนี่ยเขาจะสามารถขัดจังหวะฝ่ายตรงข้ามได้นะคือมันตีไปไกลครับผมและแน่นอนครับผมตัวเขาเนี่ยจะป้องกันครับผม buff นะไอ้ป้องกันพวกสาย debuff ได้ดีดังนั้นเนี่ยใส่เป็นสายลด damage ครับผมก็คือเพิ่มเลือดนะครับผมหรือลด damage นะหรือเพิ่มป้องกันอะไรก็ได้ครับผมที่มันเป็นแท้งอ่ะนะครับแค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมใส่เซตเป็นแบบห้าไปเลยนะอ่า ไปห้าไปเลยนะครับผมนะลด damage ห้าก็ได้เพิ่มป้องกันห้าก็ได้อันนี้แล้วแต่ครับขอเป็นแนะนำเน้นเป็นถึกดีกว่านะครับแล้วก็อยู่เฉยๆเพื่อให้ใช้ skill ออกมาเรื่อยๆแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับตัวของมาร์คแลนนะครับ ถัดมานะครับผมตัวของชาเอมนะครับผมชาเอมนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่จะใส่ได้สองแบบนะครับผมก็คือในส่วนของการใส่ประเภท cooldown นะครับผมลด cooldown หรืออ่าในส่วนของอ่าเพิ่มป้องกันก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดในส่วนของเพิ่มป้องกันตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้ครับผมในส่วนของอ่า ใส่เป็น cooldown ห้าหรือเป็นป้องกันห้านะครับผมเพื่อที่จะเอาโบนัส stack นะเพราะถ้าเกิดใส่ cooldown ห้านะครับผมเราก็จะสามารถเรียกตัวลูกน้องออกมาใช้ได้บ่อยๆแต่ถ้าเกิดใส่เพิ่มป้องกันนะครับผมตัวชะเอมก็จะออกมาเป็นลักษณะประเภทว่าตัวลูกน้องที่ออกมาจะถือว่าถึกถึกมากนะครับตรงส่วนนี้ดังนั้นเนี่ยให้เลือกเอาได้เลยครับผมจะเป็น cooldown หรือลดป้องกันก็ได้ดีทั้งคู่นะครับแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบในส่วนของการเป็นอ่า cooldown นะครับผมเพราะว่า cooldown เนี่ยมันสามารถเสกออกมาแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมแต่ให้ระวังในส่วนของการตายของตัวชะเอมได้เพราะว่าตัวชะเอมถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่บางเอาเรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดใครประมาณว่ารำคาญชะเอมตายก็ใส่ป้องกันไปได้เลยนะครับอ่าโดยส่วนของตัวชะเอมนะครับ ต่อมาครับผมเห็ดพิษนะครับผมตัวเห็ดพิษเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าใส่โจมตีนะครับผมใส่โจมตีห้าไปได้เลยนะเพราะว่าตัวเห็ดพิษเนี่ยคือต้องบอกว่าในส่วนของพิษที่ออกมาเนี่ยมันช้านะครับผมแต่ส่งผลนานมากดังนั้นเนี่ยเห็ดพิษเนี่ยคือเราสามารถจะเอามาถ้าเกิดพลังโจมตีอ่ะคิดตามความเสียหายก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังโจมตีของเราดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราพลังโจมตีสูงพิษก็จะส่งผลแรงขึ้นไปด้วยดังนั้นใส่ไปได้เลยครับผมโจมตีห้าช่องนะเพื่อให้โจมตี damage แรงๆไปได้เลยนะครับ อ่าในส่วนของเห็ดพิษครับผมเรียบร้อยครับผมต่อมานะครับผมในส่วนของรสนมนะครับหน้าที่หลักๆของรสนมนะครับผมคือการเป็นแท้งนะและก็แน่นอนครับผมว่ารสนมอ่ะมี skill ครับผมอ่าลดความเสียหายด้วยนะครับผมและก็มี skill ยั่วยุพร้อมๆกันดังนั้นตัวรสนมเนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวที่แบกรับ damage ได้ค่อนข้างจะถือว่าเยอะเอาเรื่องดังนั้นผมค่อนข้างจะแนะนำครับผมให้ใส่เพศป้องกันหรือลด damage นะเพิ่มป้องกันหรือลด damage เนี่ยตัวส่วนนี้ค่อนข้างจะดีต่อมดลดอ่าลดนมนะครับผมนะก็ใส่ไปเลยครับผมเต็มห้าเลยนะลด damage ก็ได้ครับผมเพิ่มป้องกันก็ได้แนะนำให้เต็มห้าไปเลยนะครับ อ่า ถัดมานะครับ ก็คือ อ่าฮะ ในส่วนของอ่ะ มันม่วงนะครับผมมันม่วงเนี่ยคือลักษณะการโจมตีของมันม่วงเนี่ยก็คือจะเป็นการหมุนตัวนะครับผมหมุนตัวออกไปโจมตีด้านหน้านะครับผมทำให้ตัวละครอยู่ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ค่อนข้างจะชะงักนะครับผมชะงักถึงจะจังหวะหนึ่งและในขณะเดียวกันมันเป็นการดันนะครับผมให้ศัตรูไปรวมกันและรวบมอนศัตรูให้ไปรวมกันเช่นเดียวกันดังนั้นตัวของมันม่วงเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่ถือว่ารวบมอนได้ดีนะแต่ว่ายังไงหัวเด็ดตีนขาดยังไงถึงแม้เขาจะอยู่เป็นสายจู่โจมครับผมแต่หน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยผมดูยังไงก็แท้งนะครับผมก็คือดังนั้นเนี่ยให้จริงๆก็น่าจะใส่พวกประเภทป้องกันนะครับผมหรือลด damage จะเป็นอะไรที่ดีมากนะไม่น่าไม่น่าใส่พวกประเภทโจมตีนะครับผมหรือพวกลด cooldown นะครับเน้นพยายามเน้นป้องกันไว้ดีกว่าเพื่อรอจังหวะและรอเคาน์เตอร์นะครับผมตรงส่วนนี้มันจะเป็นการอะไรที่ดีมากกว่านะครับผมสำหรับมันม่วงนะครับนะป้องกันหรือลด damage ครับผมจัดไปได้เลย ต่อมาครับผมในส่วนของทับทิมนะครับผมทับทิมเนี่ยคือหลักๆเลยเนี่ยเราต้องการอะไรจากตัวของเขามากกว่านะครับคือต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเราต้องการให้ทับทิมมีฮิวแรงเนี่ยก็ต้องใส่เพิ่มโจมตีเพราะว่าความสามารถของทับทิมก็คือจะฟื้นฟูพลังชีวิต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมทุกหนึ่งวินะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ทับทิมมีฮิวแรงก็ต้องใส่โจมตีนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับผมต้องการใช้เอฟเฟกต์นะครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมเพราะทับทิมเขามีสองเอฟเฟกต์นะก็คือเพิ่มโจมตีก็แนะนำให้ใส่ในส่วนของ cooldown ครับเราจะได้สองอย่างนะ อ่ะดังนั้นถ้าเกิดถามว่าพี่ครับผมงั้นเอาเป็นโจมตีสาม cooldown สองได้ไหมก็ได้ครับผมตรงส่วนนี้นะก็แล้วแต่ครับผมจะเป็นโจมตีห้าก็ได้นะครับผมเอาฮิวแรงหรือเอา buff ก็ cooldown ห้าครับผมแต่ถ้าเกิดทางสายกลางกับโจมตีสาม cooldown สองอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ว่าเราอยากให้เป็นแบบไหนมากกว่านะสไตล์การเล่นของทัพทีมนะครับ อ่ะถัดมานะครับ ในส่วนของตัว Spark ครับผม Spark เนี่ยต้องยอมรับนะว่าผมค่อนข้างจะชื่นชอบเขาพอสมควรในส่วนของ buff นะครับผมที่เพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแค่เอา Spark ครับผมใส่เข้าไปในปาร์ตี้นะครับผมและใส่สมบัตินะครับผมเป็นเคียวเพิ่ม critical อ่าเข้ามาอีกทีครับผมปาร์ตี้เราเนี่ยจะกลายเป็นปาร์ตี้สาย critical ทีและตัวละครของเราเนี่ยอาจจะเอาตัวพวกสายโจมตีออกและใส่เป็นสาย crit damage ได้เลยนะคืออาจจะแค่เอาสปาร์คมาใส่ในปาร์ตี้นะครับผมก็ส่งผลต่อปาร์ตี้แล้วว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นปาร์ตี้สาย cri เลยก็ได้นะครับ นะก็เอาอาจจะไม่ไปใส่เพิ่มโจมตีแล้วอาจจะเป็นเพิ่มใส่เป็น critical ก็ได้นะแน่นอนครับผมเขาเป็นตัวละคร heal สองตัวนะครับผมโดย เอช พี ที่ต่ำสุดเนี่ยก็จะได้เพิ่มไปนะและก็แน่นอนครับผมเพิ่ม critical ในส่วนของปาร์ตี้ดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้สปาร์คครับผมผมค่อนข้างจะชื่นชอบเขาในส่วนของการใส่เป็นลด cooldown นะครับเพราะต้องการให้ skill ครับผมออกมาบ่อยๆนะก็คือคิดว่าใส่เป็น cooldown ห้าเนี่ยคือ perfect เลยนะครับในส่วนของสปาร์คนะแต่ถ้าเกิดใครคิดว่า heal ไม่แรงพอนะแต่ส่วนใหญ่เป้าหมาย heal สอง target เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแรงแล้วนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยลดเป็น cooldown ห้าครับผมถือว่าโอเคละ ในส่วนมาครับผมก็คือตัวของ Dark Choco นะครับผม Dark Choco เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่ทำหน้าที่ได้หลายตำแหน่งมากครับผมอย่างแรกคือเราต้องเข้าใจความสามารถเขาก่อนหนึ่งคือเขาอะเป็นสายโจมตีครับผมความเสียหาย สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตีหนักมากและหลังจากโจมตีเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำให้ลดพลังป้องกันนะครับผมช่วงเวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินะดังนั้นตัวของ Dark Shock เนี่ยก็อ๋อและก็ตอนออก skill ของ Dark Shock ครับผมมันจะเป็นสายฟ้าผ้าสายฟ้าฟาดลงมานะครับผมทำให้ตัวละครที่โดน skill เนี้ยลอยขึ้นฟ้านะครับผมและพอลอยขึ้นฟ้าตรงส่วนนี้มันค่อนข้างจะส่งผลในการขัดจังหวะ skill ได้หลายอย่างเลย ดังนั้นนะครับผมตัวของ Dark Shock เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่จะเล่นได้นะก็คือหนึ่งคือโจมตีสามลด cooldown สองก็คือเน้นตีหนักนะครับหรือจะเป็นลดความเสียหายสาม cooldown สองก็ได้นะ แต่เอาจริงผมชอบลดเสียความเสียหายสาม cooldown สองมากกว่านะครับผมเพราะว่าตัว Dark Shock จริงอะผมชอบในการงัด skill ของเขามากกว่าโดนทีเดียวลอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขัดจังหวะการออก skill ได้หลายอย่างจริง นะดังนั้นถ้าเอาจริงๆผมชอบจริงก็คือเป็น cooldown สามนะครับเอ้ยเป็นลด damage สามนะครับผม cooldown สองนะสำหรับตัว Dark Shock ครับ อ่ะ ถัดมานะครับผมต่อมาครับผมก็คือในส่วนของสมุนไพรนะครับสมุนไพรนะบางคนก็อาจจะเป็นในส่วนของการโดยส่วนตัวแล้วสมุนไพรเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบในส่วนของการเพิ่มโจมตีกับลด cooldown มากกว่าเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยคือ heal ของสมุนไพรอ่ะยอมรับว่าในมุมมองผมนะเขาเอาจริงๆพอเล่นจริงขึ้นมาเนี่ยถามว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยพอเท่าไหร่อ่ะนะโดยผมก็เลยมักจะเวลาเล่นสมุนไพรเนี่ยผมมักจะเป็นโจมตีสาม cooldown สองนะครับผมเพราะว่าคือต้องการให้ heal แรงขึ้นนะ heal แรงขึ้นแล้วก็ cooldown ที่ไวนะครับนะแต่ถ้าเกิดท่านไหนจะชอบนะครับผมเป็น cooldown ห้านะครับผมก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าคือหลักๆแล้วนะครับผม เพราะว่าเอฟเฟกต์ของลด buff เนี่ยคืออย่าลืมว่าสมุนไพรเขามีสถานะอ่าล้าง debuff ด้วยนะครับผมลบล้าง debuff ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอนที่ skill ออกมาบ่อยๆเนี่ยมันก็ช่วยได้ดีนะ อ่าแต่ถ้าเกิดใครชอบ heal แรงก็ตามนั้นไปของผมอ่ะเป็นโจมตีสาม cooldown สองครับนะ heal พึ่งพาได้แล้วก็ cooldown ไวนะครับผมเป็นทางสายกลางนะครับ อ่ะต่อไปครับผมก็คือมินช็อกโก้นะครับมินช็อกโก้เนี่ยผมชอบในส่วนหนึ่งก็คือความสามารถในการอ่าเพิ่มนะครับผมเพิ่ม speed นะเพราะว่ามันจะมีอ่าของบางอย่างนะครับผมที่เพิ่ม speed ของพวกเราด้วยนะเป็นปาร์ตี้สายเพิ่ม speed เลยก็ได้นะครับมินช็อกโก้อ่าแน่นอนครับผมเป็นสาย heal นะครับผมอ่าสาย heal ครับผมให้ตามของพลังโจมตีนะ แล้วก็แน่นอนครับผมแล้วก็เพิ่ม speed ให้กับพวกพ้องเป็นเพิ่ม speed นี่คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลา เจ็ด วินะครับก็แน่นอนก็เอาไปถ้าจะนิยมจะใส่จริงครับผมก็จะใส่นิยมประเภทลด cooldown นะครับผมเพราะว่าคือเราต้องการนะครับผมคล้ายๆกับตัวของสปาร์กับแบบเดียวกันก็คือเอาเอฟเฟกต์การไม่ได้เน้นการ heal แต่เน้นเอฟเฟกต์เป็นหลักครับผมเพิ่ม speed ตรงส่วนนี้นะดังนั้นเนี่ยตรงของมินช็อกโก้นะครับผมก็ขอแนะนำครับผมให้ใส่ cooldown ห้าไปได้เลยนะครับเอาไวไว้ก่อนนะ อ่ะหมาป่านะครับผมหมาป่าเนี่ยเป็นหนึ่งตัวในที่ที่ถือว่าอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับ หลักๆเลยเนี่ยตัวหมาป่านะครับผมคือเขาออกมานะ อ่าแปลงร่างนะครับผมเมื่อขณะตอนแปลงร่างเนี่ยจะทำการโจมตีต่อเนื่องสองครั้งครับผมเป็นวงกว้างนะเป็นตีงวบๆสองทีนะครับผมพลังชีวิตเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวิความเสียหายก็จะหนักขึ้นครับผม สองร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและก็การแปลงร่างครับผมจะความเสียหายเหลือแค่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้เป็นแท้งก็ได้นะครับผมโจมตีก็ดี ตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นได้หลากหลายรูปแบบครับผมเพราะว่าตอนเปลี่ยนร่างเนี่ยเขาเนี่ยจะคือมีการโจมตีสองทีจะดังนั้นเนี่ยพอตีสองทีปุ๊บเนี่ยก็สามารถไปเล่นในสายของพวกโจมตีไวนะครับผมเพราะว่าจะได้อัดต่อเนื่องสองทีก็ได้นะหรือจะเน้นการแปลงร่างบ่อยๆครับผมเพราะว่าตอนแปลงร่างนี่ก็เรียกว่าสถานะค่อนข้างจะถือว่าเก่งมากเลยแหละนะในส่วนของหมาป่านะครับนะ ดังนั้นเนี่ยเอาจริงๆก็คือแล้วก็แน่นอนครับผมตอนแปลงร่างเนี่ยจะเพิ่มพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะดังนั้นถ้าเกิดเรามีเลือดเยอะนะครับผมเรามีเลือดเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถอ่า ได้เพิ่มนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ตามไปด้วยนะดังนั้นเอาจริงๆแล้วหมาป่าจะมีสามอย่างให้ใส่นะครับผมก็คือหนึ่งนะครับผมก็คืออ่าโจมตีไวนะครับผมโจมตีไวสองคือเพิ่มเลือดนะครับ สามก็น่าจะเป็นในส่วนของการ cooldown skill นะตรงส่วนนี้ครับผมเลือกเอาได้เลยนะสามอย่างครับก็เลือกใส่เซตตามที่เราชอบนะครับหมาป่านี่คือเล่นได้หลายรูปแบบมากอยู่ที่ว่าท็อปปิ้งตรงส่วนนั้นของเราเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนด้วยก็ยิ่งดีนะอ่ะครับผมก็ ส่งตัวเลือกไปสาม choice เลยนะครับนะมี cooldown ครับผมความเร็วและก็เพิ่มเลือดนะครับ ต่อมาครับผมคือสาวเจ้าป่านะครับผมสาวเจ้าป่าเนี่ยคือต้องบอกเลยนะว่าอธิบายในส่วนของ skill ก่อนคืออย่างแรกเขาจะเรียกเสือออกมานะครับผมและออกไปโจมตีข้างหน้านะครับไอตอนโจมตีออกไปโจมตีข้างหน้าเนี่ยเป็นเวลาห้าวินาทีนะแล้วตอนออกไปตีสามวินะครับคือต้องบอกเลยว่าตอนที่ขี่เสือออกไปตีข้างหน้าเนี่ยสถานภาพของสาวเจ้าป่าเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอมตะนะครับผมและถ้าเกิดเสือตายขึ้นมาตรงส่วนนี้เนี่ยสาวเจ้าป่าจะกลับมายืนตำแหน่งเดิมนะ ดังนั้นนะครับผมในส่วนของสาวเจ้าป่าเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบในส่วนของการเป็น cooldown skill นะครับใส่ cooldown skill ห้าเลยจะดีมากเลยนะเพราะว่าออกไปตี stun นะครับผมนะยิ่ง stun ฝ่ายตรงข้ามบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะและพลังโจมตีนะครับผมก็ถือว่าแรงด้วยนะหนึ่งครั้ง สองร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมเพิ่มความเร็วด้วยนะคือเอาง่ายๆคือถ้าเกิด skill ทำงานหนึ่งทีอ่ะตัวเราก็จะ speed ไวขึ้นด้วยพอ speed ไวขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ออกมา stun ไวขึ้นอีกต่างหากนะมันนั้นตนส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าสาวเจ้าป่าเนี่ย cooldown ห้าครับผมจัดไปได้เลยนะเป็นอะไรที่ดีมากครับในส่วนของพี่ครับผมแล้วเสือตอนที่ออกไปแล้วโดนสาวเจ้าป่าออกไปตีข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสตายไหมคือตายแค่แค่เสือครับผมนะอย่างที่บอกนะพอเสือตายปุ๊บสาวเจ้าป่าก็กลับมายืนตำแหน่งเดิมแล้วและที่เหลือก็รีบ cooldown เพื่อ run speed รอบต่อไปอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีสถานะภาพเพิ่มความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมเป็นเวลาสิบวิ ซึ่งเรียกว่า skill เนี่ยถ้าเกิดสิบวิตรงส่วนนี้มันจะแทบเรียกว่า skill ของเราเนี่ยแทบจะ run ต่อเนื่องเลยนะหมดเวลาปุ๊บต่อ skill ต่อแล้วก็ skill ต่อมาอีกทีครับดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดการเรียกว่า loop skill ที่น่าสนใจมากนะในส่วนของสาวเจ้าป่าที่ใส่เป็น cooldown skill นะครับ ต่อมาครับผมแวมไพร์ครับอีนี่ขอบอกเลยครับผม สายโจมตีครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะผมเพราะว่าพลังโจมตีเนี่ยถือว่าแรงมากครับผมนะเพราะว่าอ่ะโจมตีนะครับผมก็คืออย่างที่บอกอะห้าร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตีตุ้มทีเดียวนี่คือหนักมากถ้ายิ่งสายโจมตีนะครับผมจะยิ่งอัดหนักเข้าไปใหญ่และแน่นอนครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้ไปเนี่ยเอามาเพิ่มเลือดให้กับตัวเราจึงเหมาะมากครับผมที่เอาไปลง พี วี พี นะครับดังนั้นเนี่ยเรียกว่า skill ออกหนึ่งทีเนี่ยมีเดี้ยงหนึ่งตัวแน่นอนนะครับต่อให้เป็นสายถึกแค่ไหนก็ตามนะที่เอาเน้นสายโจมตีสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าบางครั้งไปเจอพวกสายถึกนะครับผมอย่างเช่นอ่าพวกนมสดนะรสนมนะครับผมรสนมหรือพวกตัวละครที่เป็นสายแท้งพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเราอัดไม่ตายไงแล้วมันไม่คุ้มใช่ไหมคือสิ่งที่ผมต้องการจากแวมไพร์ก็คือออก skill หนึ่งทีหนึ่งชีวิตนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าออกหนึ่งทีปุ๊บตายหนึ่งตัวแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับคือคิดดูดิว่าเริ่มต้นมาปุ๊บ skill เราพร้อมเราซัดตุ้มฝ่ายตรงข้ามตายหนึ่งตัวเนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ อ่ะ ถัดมานะครับผมในส่วนของอ่าน้ำตาลหิมะนะครับผมน้ำตาลหิมะเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเล่นยากครับผมเพราะว่าตัวของน้ำตาลหิมะเนี่ยเขามีหลากหลายหน้าที่นะครับผมพลังโจมตีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันเป็นการ summon นะครับผม summon ตัว อ่า Snow King ออกมานะครับซึ่งตัว Snow King ออกมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเก่งด้วยนะเพราะว่ามีเลือดนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพลังป้องกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว Snow King ออกมาเนี่ยคือข้อเสียของน้ำตาหิมะอย่างแรกคือกว่าจะเรียก Snow King ออกมาเนี่ยมันนานนะครับมันนานมากดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่ค่อยเหมาะในการลง arena แต่การลุยด่านธรรมดาทั่วไปอ่ะถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็แน่นอนนะครับผมว่าพอเรียกมาหนึ่งทีปุ๊บตรงส่วนนี้เนี่ยสังเกตเลยว่า cooldown ของน้ำตาลหิมะจะมากเป็นพิเศษเพราะว่า ยี่สิบ วินะครับผมอันนี้คือเยอะเป็นพิเศษเลยดังนั้นเนี่ยหลายท่านเขาก็เลยจะเน้นในส่วนของการใส่ลด cooldown skill มาเพราะว่าตัวของ Snow King เนี่ยจะได้เรียกออกมาบ่อยๆนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถามว่าจะใส่อย่างอื่นเพิ่มได้ไหมก็ได้นะครับตรงส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพิ่มพลังป้องกันก็ได้สโนว์คิงเราจะได้ถึกๆนะครับตรงส่วนนี้รวมถึงพลังชีวิตตรงส่วนนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดจะคิดในส่วนของทางสายกลางจริงๆก็เน้นลด cooldown ครับ อ่ะนะตามนี้เลยนะครับ อ่าในส่วนของ Epic บทหรือยังนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเช็คหน่อยนิดนึงนะ อ่าโอเคครับผม Epic นะครับผมตอนนี้ก็หมดแล้วต่อไปเราจะมาพูดในส่วนของตัว rare ที่นิยมใช้กันก่อนดีกว่านะครับตัว rare นิยมใช้กันตัวแรกครับผมตัวของอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเน้นในส่วนของอ่าป้องกันนะครับผมเพราะว่าตัวอะโวคาโดเนี่ยเขามีหน้าที่คือเป็นแท้งและก็แน่นอนครับผมเขาจะ buff เพิ่มพลังโจมตีให้ด้วยเป็นเวลาหกวินะดังนั้นตัวของอะโวคาโดเนี่ยพยายามยืนให้มันนานๆเข้าไว้ก็พอดังนั้นเนี่ยลด damage เพิ่มเลือดนะครับผมเพิ่มป้องกันนะครับผมใส่ไปได้เลยตัวนี้นะครับผมจัดไปได้เลยนะส่วนของอะโวคาโดนะครับ ถัดมาอีกทีครับผมตัวของอัศวินอัศวินนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวเขาอ่ะเป็นสายแทงที่โจมตีได้หนักหน่วงมากนะฮะและก็ยั่วยุสามวิแต่ว่าข้อเสียของอัศวินก็คือตัวเขาอ่ะมันไม่ได้มี skill เอาตัวรอดแบบตัวของรถนมนะครับดังนั้นถ้าอัศวินเนี่ยเอาจริงผมขอแนะนำในส่วนของการลด damage หรือเพิ่มพลังป้องกันเข้าไว้จะดีกว่าเพราะว่าไอ้ยั่วยุสามวิเนี่ยมันก็มากพอแล้วล่ะที่จะโดนปาร์ตี้ลุมกระทืบครับผมอัศวินอาจจะถึงขั้นตายได้นะดังนั้นแนะนำครับผมก็คือในส่วนอัศวินก็คือเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมหรือลด damage นะใส่เข้าไปครับผมเพื่อให้ตัวอัศวินเนี่ยยืนอยู่นานๆนะครับ อันนี้ขอข้าม <laughs> อ่ะโอเคครับผมคัสตาร์ดรุ่นที่สามครับผมคัสตาร์ดรุ่นที่สามเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ cooldown ห้านะครับผมเพราะว่าหลักๆคือถามว่า heal ดีไหม heal ก็ดีอยู่แล้วนะครับผมและยังไม่พอครับเพิ่มพลังโล่นะครับผมเพิ่มโล่อีกทีนะครับผมเป็นเวลาสามวิแปลว่ายิ่ง skill ออกบ่อยเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวของคัสตาร์ดเนี่ยแนะนำนะครับผมให้ใส่ cooldown ห้าเลยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ อ่าในส่วนของ cover ครับผม cover แน่นอนครับผมจะลักษณะคล้ายๆกับตัวของสมุนไพรนะก็คือ อ่าลบล้าง buff ด้วยนะครับผมแล้วก็ heal ด้วยนะดังนั้นเนี่ยก็สามารถเล่นได้หลายรูปแบบครับผมจะเป็นลักษณะ pattern เดียวกับสมุนไพรนะครับผมก็คือโจมตีห้าก็ได้ให้ heal แรงๆครับผมหรือจะเป็นในส่วนของลด cooldown เพื่อต้องการสถานะล้าง debuff หรือถ้าเกิดไปทางสายกลางก็โจมตีสามนะครับผม cooldown สองนะจัดไปได้เลยนะครับตรงส่วนนี้ ต่อมานะครับ อ่าฮะ ต่อมาก็ อือฮึ ตัวของแครอทนะครับแครอทเนี่ยคืออย่างแรกเลยนะสร้างความเสียหายเพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อนพ้องนะครับผมนะและก็แน่นอนครับผมโจมตีศัตรูแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มขึ้นเล็กน้อยตัวแครอทเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าลด cooldown นะครับผมเพราะว่าหนึ่ง buff เพิ่มนะครับผม buff เพิ่มปาร์ตี้ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะครับผมอ่าดังนั้นเนี่ยตัวของแครอทครับผมแนะนำเลยนะก็คือลด cooldown ห้านะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากยิ่ง skill วน loop ออกมาบ่อยยิ่งดี ต่อมาแพนเค้กครับผมแพนเค้กเนี่ยขอแนะนำเป็นในส่วนของลด cooldown นะครับเพราะว่าหนึ่งคือตัวของแพนเค้กเนี่ยจะออกไปโจมตีนะครับผมเขาจะบินออกไปแล้วก็ปล่อยเป็นระเบิดนะครับผมลงมาข้างล่างนะเรียกว่าศัตรูแนวนั้นคือโดนกันหมดนะยังไม่พอครับผมเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้เพื่อนพ้องนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหกวินะดังนั้นเนี่ยยิ่งอ้อแล้วก็ตอนที่แพนเค้กออกไปบินนะครับผมตัวแพนเค้กจะอยู่ในสถานะอมตะนะเพราะว่าไม่มีใครตีเขาได้แล้วตอนนั้นแล้วก็แน่นอนครับก็ ปล่อยปล่อยระเบิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเพิ่ม speed ให้กับปาร์ตี้เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยคือยิ่งไวอ่ะยิ่งดียิ่งวน loop ยิ่งโอเคนะครับนะสำหรับตัวของแพนเค้กก็แนะนำเลยครับว่าเป็นลด cooldown ห้าเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับผมเป็นหัวหอมนะครับหัวหอมนะครับผมจะเป็นการสร้างความเสียหายวงกว้างระยะไกลและก็ช่วยลดพลังโจมตีนะครับดังนั้นเนี่ยตรงหัวหอมเนี่ยคือเขาเป็นสาย support นะยืนอยู่แนวกลางครับถ้าเป็นแนวกลางสาย support โจมตีนะครับผมเราก็ให้เน้นในส่วนของ skill นะครับผมที่ cooldown ไวนะเพราะว่ายิ่งลดโจมตีบ่อยได้เท่าไหร่มันก็ยิ่งช่วยปาร์ตี้ได้ดียากขึ้นเท่านั้นนะครับ อ่ะนะในส่วนของหัวหอมนะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นในส่วนของหมากฝรั่งนะครับหมากฝรั่งเนี่ยก็คือจะเป็นการโจมตีนะครับผมความและลดความเร็วฝ่ายตรงข้ามนะตัวของหมากฝรั่งเนี่ยก็แบบเดียวกันนะครับผมคือสายเป็นลักษณะประเภทแนวโจมตีนะครับดังนั้นเนี่ยก็เล่นได้หลายรูปแบบนะถ้าเป็นสายโจมตีได้ไหมก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวของหัวอาหมากฝรั่งเนี่ยค่อนข้างจะยิงแบบมันเอาเรื่องเลยนะจะใส่ลด cooldown ก็ได้จะใส่เพิ่มความเร็วในการโจมตีก็ได้นะครับตรงส่วนนี้ อ่าฮะ อ่ะต่อมาครับผมก็คือแบล็คเบอร์รี่นะครับ แบล็คเบอร์รี่นะครับผมเป็นอัตราเพิ่ม critical นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใส่ทีมคีได้เช่นเดียวกันนะ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรครับผมก็น่าจะเป็นในส่วนของลด cooldown แหละนะถ้าเกิดใครต้องการเพิ่มเป็นสายคีโดยสมบูรณ์นะครับแต่ความจริงคีเนี่ยแค่ใส่ในส่วนของ spark เข้าไปเนี่ยก็เรียกว่าแล้วก็ใส่ในส่วนของเคียวเข้าไปเนี่ยก็คีมากพอแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครต้องการคีรัวๆนะครับผมก็ใส่แบล็คเบอร์รี่เพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน อ่าถัดมานอกจากแบล็คเบอร์รี่แล้วนะครับผมก็น่าจะพูดถึงในส่วนของอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของเชอร์รี่ครับ เชอร์รี่นะครับผมก็เช่นเดียวกันนะตัวนี้จะเป็นลักษณะการโจมตีติด stun นะครับดังนั้นตัวของเชอร์รี่เนี่ยยิ่งออก skill บ่อยเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดีนะก็คงจะหนีไม่พ้นในส่วนของการลด cooldown เช่นเดียวกันนะครับทำไมหลังๆมันมีแต่ลด cooldown วะนะครับมันก็ช่วยไม่ได้นี่ครับมัน skill มันน่ามันเป็นสาย support ส่วนใหญ่อะมันก็เลยประมาณว่า support ไวมันก็ยิ่งดีนะหรือก่อกวนไวก็จะยิ่งดีตามไปด้วยนะครับต่อมาครับผมก็คือตัวของคุกกี้เจ้าหญิงนะครับผมตอนเจ้าหญิงเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับผมผมค่อนข้างจะ ลักษณะของเจ้าหญิงนะสามารถจะคล้ายๆกับส่วนของ Dark Shock ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะ หนึ่งคือเจ้าหญิงยืนอยู่แนวหน้านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผมชอบจริงๆอ่ะก็คือเป็นลด damage สามนะครับผมแล้วก็ cooldown สองเพื่อที่จะได้ต้องการจะ damage เนี่ยจะได้ save ตัวเราแล้วก็สามารถจะออก skill ได้ลดการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ยิ่งขึ้นนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยทำหน้าที่แบบเดียวกับ Dark Shock เลยเพียงแต่ Dark Shock อ่ะเขามีสายฟ้าที่สามารถจะงัดศัตรูขึ้นไปบนฟ้ามันกระเด้งนะส่วนเจ้าหญิงเนี่ยมันแค่ตบชะงักชั่วคราวนะครับตรงส่วนนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะประเภทของท็อปปิ้งนะครับผมที่จะใส่ในตัวละครนะครับผมพอสมควรส่วนตัวละครระดับ common ผมขอไม่พูดถึงกันละกันนะเพราะว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สู้กับตัวละครระดับ rare นะครับผมหรือจะเป็นสาย epic เนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้นะ มันจะมีส่วนของท็อปปิ้งบางประเภทครับผมก็คือจะมีส่วนของการ buff เพิ่มนะครับผมอันนี้ buff เพิ่มเนี่ยตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นการได้รับผล buff เพิ่มนะครับผมอย่างเช่นคิไวขึ้นนะครับผมคิอ่าความเร็วหรือ regen อ่าตรงส่วนนี้ครับผมมันจะทำให้การได้รับผลของ buff เพิ่มเนี่ยก็ตามนั้นแหละครับผมก็คือเราได้รับเพิ่มนะ อ่าโอเคนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนนะครับผมมีคำถามอะไรนะครับผมก็สามารถจะเข้ามาคอมเมนต์ตอบกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมได้ ไอ ดี หลักคืนมาเมื่อไหร่นะครับผมก็จะกลับมารีวิวอีกรอบนึงก็แล้วกันนะเพราะว่าตรงส่วนนี้ก็ทำเรื่องแจ้งไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางเราอ่ะจะได้ ไอ ดี กลับมาแค่ไหนครับผมเร็วแค่ไหนนะเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าเติมไปพอสมควรด้วยนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็ขอรีวิวไปแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ